เอาวันนี้นะครับรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ล่าช้าตั้งแต่ต้นทางเลยประมาณเจ็ดสิบนาทีนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแผนการเดินรถเพื่อไม่ให้รถต้องรอทางกัน ให้ขบวน รถด่วนพิเศษทักษิณสามเจ็ดสี่ห้า Krungthep Apiwat ปลายทาง Su-ngai Kolok และ Padang Besar นะครับ เปลี่ยนมาเข้าเทียบ ชานหนึ่งนะครับเดินร่วมทางล่องนะครับ เพื่อให้รถไม่ต้องรอทางกัน นี่ก็เป็นแผนเมื่อรถเกิดความล่าช้านะครับ ทางคู่ก็จะช่วยให้รถเสียเวลาน้อยลงนะฮะ ทีนี้ให้ สามเจ็ดทับสี่ห้า มาทางล่องนะครับมาก่อน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ดูสองดูสองเนี่ยฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานี บ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเอ็ด และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบห้า ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และสถานี Padang Besar ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารคันที่หนึ่งถึงคันที่แปดให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง และสำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารคันที่เก้าเป็นต้นไปให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนชานชาลาค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
นี่ครับก็ สามเจ็ดไปแล้วนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งยังไม่มา กำลังจะผ่านหนองประดุกนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งมาทีหลังเข้า ทางสองปกติฮะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งมาทางล่องนะครับเข้าชานหนึ่ง